จังหวัดระยองครับมีการจัดทำพิธีมอบลายผ้าพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาเพื่อที่จะนำไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ผ้าไทย นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองพร้อมด้วยนางธรรมิกาเอี่ยมแสงประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดระยองร่วมกันเป็นประธานในพิธีมอบลายผ้าพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาให้กับนายอำเภอในพื้นที่ตัวแทนผู้ประกอบการกลุ่มโอท็อปกลุ่มทอผ้าผู้ผลิตผ้าในจังหวัดต่อเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเพื่อที่จะนำไปเป็นต้นแบบในการทอผ้าและผลิตภัณฑ์ในแต่ละท้องถิ่นต่อยอดแนวความคิดในการพัฒนาลายผ้าไทยผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีความทันสมัยเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับชาวบ้าน ส่วนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยนางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้วได้เป็นประธานในพิธีมอบแบบผ้าลายพระราชทานผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาและพิธีมอบแบบองค์ความรู้ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาให้กับหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอและคู่สมรสหรือผู้แทนและผู้แทนช่างทอผ้ากลุ่มทอผ้าผู้ผลิตผ้าทั้งเก้าอำเภอของจังหวัดสระแก้วรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คู่ ห้าสิบ คน พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสิ่งทอการอนุรักษ์ผ้าถิ่นไทยและมีพระเมตตาต่อประสบนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้